เพื่อนๆรู้ไหมคะ ว่าวิทยาศาสตร์เป็นเรื่องใกล้ตัว เด็กๆอย่างพวกเราก็เรียนรู้ได้ ฮ่า เสร็จแล้วอีกหนึ่งลูก สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กุ๋งกิ๋งกำลังสูบลูกโป่งอยู่ค่ะ เมื่อวานกุ๋งกิ๋งกับน้องต้นกล้าช่วยกันเลือกลูกโป่งหลายๆแบบหลายๆสี ตั้งใจว่าวันนี้จะช่วยกันเป่าให้เต็มห้องเลย แต่แหม น้องต้นกล้าหลับไปซะก่อนแล้ว เหลือกุ๋งกิ๋งคนเดียวอ่ะ ถ้าจะให้กุ๋งกิ๋งเป่าทั้งหมดนี้คงจะไม่ไหวแน่ๆเลยค่ะ กุ๋งกิ๋งก็เลยใช้ที่สูบลูกโป่งมาช่วย ตอนนี้สูบไปได้นิดเดียวเองค่ะ แต่ไม่เป็นไรเนอะ กุ๋งกิ๋งค่อยๆทำไปเรื่อยๆ กว่าน้องต้นกล้าจะตื่นมาเล่นก็น่าจะได้เยอะแล้วล่ะค่ะ <laughs> เอ๊ะ ถ้าเรามีลูกโป่งและรถของเล่นล่ะ ว้าว เหมือนกับที่กุ๋งกิ๋งเคยอ่านหนังสือเจอเลยค่ะ เพื่อนๆอยากรู้ไหมคะ ว่าทำไมรถของเล่นธรรมดาธรรมดา พอติดลูกโป่งเข้าไปถึงเคลื่อนที่ได้ ถ้าอยากรู้ เรามาทำการทดลองสนุกๆนี้กันเลยดีกว่าค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ห้องทดลองของกุ๋งกิ๋งค่ะ จากเมื่อกี้ที่กุ๋งกิ๋งลองเอาลูกโป่งติดกับรถของเล่นแล้ว รถของเล่นก็เคลื่อนที่เองได้ เพื่อนๆลองทายกันนะคะ ว่าเป็นเพราะอะไร เป็นเพราะกุ๋งกิ๋งแอบใส่ถ่านไว้ที่รถ หรือเป็นเพราะกุ๋งกิ๋งแอบเอามือดันทำให้รถแล่นได้ <laughs> ไม่ใช่ค่ะ เรามาทำการทดลองทดสอบสมมติฐานกันนะคะ อุปกรณ์ในการทำมีห้าอย่างค่ะ มาดูกันเลย อย่างแรก ลูกโป่งสีอะไรก็ได้ที่เพื่อนๆชอบ ที่สูบลูกโป่ง รถของเล่นแบบนี้ หรือเพื่อนๆจะประดิษฐ์เองก็ได้นะคะ หลอด เทปใส แล้วก็หนังยางค่ะ เริ่มจากเพื่อนๆเอาลูกโป่งมามัดติดกับปลายหลอดด้านหนึ่ง แล้วนำหลอดมาติดกับรถของเล่นให้แน่นเลยนะคะ แล้วทีนี้เพื่อนๆก็สูบลมเข้าไปในลูกโป่ง สูบจนได้ขนาดที่เพื่อนๆต้องการเลยค่ะ ส่วนกุ๋งกิ๋งขอสูบลูกโป่งให้ใหญ่ๆเลยดีกว่า เพื่อนๆต้องระวังด้วยนะคะ ตอนที่เอาที่สูบออก ต้องเอามืออุดรูที่ปลายหลอดไว้ด้วย ไม่อย่างนั้นลมที่เราสูบเข้าไปก็จะออกจากลูกโป่งไปซะก่อน อดเล่นกันพอดี ตอนนี้เพื่อนๆเตรียมตัวดูดีๆนะคะ เดี๋ยวกุ๋งกิ๋งจะเอามือออกจากปลายหลอดแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม โอ้โห รถเคลื่อนที่ไปไกลเชียวค่ะ คราวนี้เราลองสูบลูกโป่งขนาดเล็กบ้างดีกว่า ดูสิว่ารถจะเคลื่อนที่ไปได้ไกลแค่ไหน อ้าว รถเคลื่อนที่ไปได้นิดเดียวเอง ไม่เหมือนลูกโป่งขนาดใหญ่เลยเนาะ แสดงว่าขนาดของลูกโป่งต้องมีผลกับการเคลื่อนที่ของรถแน่ๆเลยค่ะ จากคำถามที่ว่าทำไมลูกโป่งจึงทำให้รถเคลื่อนที่ไปข้างหน้าได้ ที่เป็นแบบนั้นก็เพราะว่าในลูกโป่งมีลมที่เราสูบเข้าไปค่ะ เมื่อเราปล่อยลมจากลูกโป่งจะเกิดแรงดัน ซึ่งแรงดันจะผลักรถให้เคลื่อนที่ไปข้างหน้าได้ แล้วปริมาณของลมในลูกโป่งก็มีผลกับแรงที่จะผลักรถให้เคลื่อนที่ ถ้าลมน้อย รถก็จะเคลื่อนที่ในระยะไกล ถ้าลมเยอะ รถก็จะเคลื่อนที่ไปได้ไกลนั่นเองค่ะ ว้าว แบบนี้นี่เอง จะเรียกว่ารถของเล่นธรรมดาไม่ได้แล้ว เราต้องเรียกว่ารถพลังลมแล้วล่ะค่ะ การทดลองวิทยาศาสตร์นี้สนุกจังเลยนะคะ ทำให้กุ๋งกิ๋งได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆเยอะแยะเลย ว่าแล้วกุ๋งกิ๋งขอเตรียมทำรถพลังลมหลายๆคันไว้เล่นกับน้องต้นกล้าก่อนนะคะ น้องต้นกล้าต้องชอบมากๆแน่ๆเลย วันนี้กุ๋งกิ๋งพาเพื่อนๆมาทดลองเรื่องรถพลังลมไปแล้ว ครั้งหน้ามาติดตามการทดลองใหม่ๆได้ในรายการ วันแสนสนุกของกุ๋งกิ๋ง วันพุธหน้า เวลาสี่โมงเย็นทางช่องกุ๋งกิ๋งแฮปปี้เวิลด์สำหรับวันนี้กุ๋งกิ๋งไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย กดติดตามช่องของกุ๋งกิ๋งด้วยนะคะ